เฮ้ย
เฮ้ยขโมยนี่มา
อ้าวอ้าวไอ้จักขโมยรองเท้ากูไปเหรอ
เฮ้ย
ใช่ของพี่เหรอ
ไอ้หรั่งทำไรอ่ะ
จะตารางเรียนทำไม
ลายมือหรือลายตีนวะดูดิเจม
ไล่ควายเหียนอ้าว
มามันนี่ซ้อมมันดิ
ไปจด ไปจดให้มันเสร็จ
ไอ้หรั่งมาจดเลยไหนเอามาดูดิเจมถือดิมันเหมือนว่ามันจะมีการบ้านนะมันไม่ทำเนี่ยทำเบ้าการบ้านอ่ะนั่งลงไปเดี๋ยวจะสอน
ไม่เท่าว่าแต่ลูก
น่ะ
เนี่ยแล้วมึงไปเอาของใครเข้ามาเนี่ย
ของหนูนี่แหละ
ไหนเอาการบ้านมาดูดิ
อันนี้อ่ะครับ
โอ้โหมึงดูลายมึงมึงดูมันตีเส้นไหมเพื่อนมึงดู
ทำเสร็จแล้ว อ้าวเด็กดีเขาตีเส้นกัน
มึงดูมันตีเส้น ไม้บรรทงไม้บรรทัดมึงไม่มีเหรออะไรเนี่ยภาษาอังกฤษเสริมทักษะ ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยว่ะไอ้หรั่งกูส่งมึงไปเรียนนะเว้ย นี่คืออะไรอ่ะ
เอ่อแซนด์วิช
แซนด์วิชด้วย
ออกจะเฟี้ยว
สกปรกไหนไอ้กระเป๋ามึงดูกระเป๋านักเรียนอยู่ไหนมึงมานี่ดิ
นี่อยู่นี่
มึงเอามานี่ดิ
อยู่นี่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 
ยกมานี่
แปะท้าย nt ด้วย
ไอ้เหี้ยมึง มึงนี่แม่งแบบแล้วทรงซิปอะไรก็ไม่รู้
ติดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขโมยนี่มา
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวไอ้จักรขโมยรองเท้ากูไปเหรอ
ใช่ของพี่เหรอ
เจ็บตอบดิ
แล้วแพงด้วยคู่นี้กูบอกให้
ไม่เว้ยมันมันไม่เกี่ยวว่ามันของใครเว้ยแต่มึงขโมย โอ้โห
โคตรเละอะ
ไอ้เหี้ยอ่ะ
คู่นี้ปาล์มโคตรรักอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จริง
ของพี่เหรอดูชื่ออ่ะ
เออไม่อ่านเลยวะ
ดูชื่อไอ้เหี้ยชื่อมึงไม่อ่านเลยไงไอ้หรั่งโอ้โห
เออ
กูซื้อมาแบบสี่ห้าพันแบบใส่แบบเตะยาเทียมเลย
ไม่ใช่ให้สี่พันครับเกือบหมื่นครับ
หกหมื่นเหรอเอ้ยไม่ใช่หกพัน
แปดพันห้าครับตัวเนี้ยใช่
อันเนี้ยนะ ไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้อ่ะ
ตัวท็อปอะตัวเนี้ย
มึงมานี่เลยไอ้หรั่งมึงมานี่เลย
อะไร
ของย่าไอ้เนี่ยย่า ไอ้หรั่งขโมยรองเท้าไป
เห็นมันกวดหญ้าอยู่วันนั้นอ่ะ
อ้าวเป็นเรื่องแล้ว
เขาบอกสวยไหมมันถามย่า
อะไรนะ
มันบอกว่าย่าย่าสวยไหมถามว่าสวย
ดูดิเรามาใส่ไปเล่นดิหกพันน่ะ
ไม่ไม่
คู่เนี่ย
ในกระเป๋ามันเหรอ
ใช่ เป็นเรื่องแล้ว ฟาดเลยเกมนี้มึงมาขโมยรองเท้าเสือเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เคยให้แบบใครหยามนะทำกูได้แต่มึงมาหยามกูได้มึงไม่อยากโดนหัวใช่ไหม มึงอยากโดนหัวแล้วเปล่า
ไม่ไม่
ถ้าไม่อยากโดนหัวมึงไปเอาวิบากมาเนี่ยมึงขับมาเนี่ยวิบากไม่เอาไม่เอาวิบากมาถ้าไม่อยากโดนหัวอ่ะ มึงโชว์สเต็ปให้กูดูอ่ะ
อะไรก็ไม่สวยเลย
โอ้โหพังหมดเลยว่ะอุ้ยมันใส่เกียร์ไม่ได้เนี่ยเจมทำไงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเชื่อมอย่างเดียว
แล้วใส่เกียร์ได้ไหม
ใส่ได้แต่มันเบรกไม่ได้กลัวมันตาย
ไปเอาคันนี้ไป
เอามาถอยมานี่
คันนั้นก็ขับไม่ได้อีก
ขับได้ไหม
ไม่ได้สักคันอ่ะกูบอกให้
ไม่ได้ไม่มีอะไรขับได้เนี่ยขับได้อยู่
คันนี้ขับได้อยู่มั้ง
อันนี้ขับได้อยู่ อันนี้ขับได้อยู่ไอ้หรั่ง
คันนี้ก็ขับได้เยี่ยหนูไหม
ไหนมึงเอามาถ้าขับไม่ได้นะมึงโดนแน่
เฮ้ยอย่าไปเอาโยนลงน้ำกันเด้อเก็บไว้เด้อ
รู้เยอะซะด้วย
มันจะไปขับลงทิ้งลงน้ำกัน ว่า
โอเคไม่ทำหรอก แต่กูทำแน่ เกินไปแล้วไอ้หรั่งมึงนี่เนาะแต่ว่ากางเกงไปซื้อได้ครับ nontawat clothing ครับเฟี้ยวๆใช่ครับ
เสื้อนี้ก็ซื้อได้นะ กดตะกร้าได้ก็
แต่มึงขโมยรองเท้าไปนะไอ้นี่
แล้วก็ไม่ล้างไม่ ขัดด้วยนะเอาไปไว้ที่โคลนอย่างนั้นเหรอ
ใช่
โอ้ยตัดสิ
ไม่ไม่ไม่ต่อยมึงสตาร์ทติดแล้วมึงกำคลัตช์ยังไง
ก็กูบอกอยู่ว่ามันขับไม่ได้ก็เถียงกู
ไทยประดิษฐ์
ปัญญาอ่อน ไทยประดิษฐ์พ่อง ยากครับขอขออนุญาตไต่หน้าได้ไหมครับ
เตะแม่งเลย
โอเคครับ
เฮ้ย
ไอ้หลังมึงนี่หลายคดี
ขี้ขโมยนะมึง
หลายเรื่องนะมึงอ่ะ
ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้วะกูไม่กูไม่เคยเชื่อเลยเลยว่าเอารองเท้าไปเตะกับขี้ดินน่ะ
ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
มันไม่ติดหรอกถึงมันติดมึงก็ขี่ไม่ได้กูก็บอกไปแล้วไงมึงเคยฟังอะไรมั่งปะวะ
เออ
ชีวิตเนี้ย
บอกมึงแล้ว
ฮะ
มึงจะเถียง มึงจะเถียงโค้ชแล้ว
มึงเอาไปเก็บที่เดิมเลย
มึงจะเอายังไงดีกว่ากับคดีเนี้ย กับคดีขโมยรองเท้าเนี่ย
ไม่ถ้าขอไปมันมันไม่บอกไงไม่ชอบตรงนี้แหละ
เฮ้ ไม่ไม่คือมันมีมันมีคู่ของมันอยู่แล้วคู่ของมันที่กูให้มันมันคือคู่สีดำเว้ยอยู่ไหนคู่สีดำอ่ะ
ตาม บอกตาม
อยู่ในห้อง
ตาม
เออ
ว่าว่าไอ้ให้มัน
นึกว่าของพี่ไอซ์แล้วแหละ
คู่สีดำอ่ะที่ให้มันอ่ะมันคือคู่นี้เว้ยนี่ใช่ไหมที่มันเป็นสีเนี่ย
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็หลายพัน
อันนี้แปดพันเนี่ยแมคคิเรียลเนี่ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยแต่มันแบบ
อันนี้แพนทอม
ไปเอามาเลยไอ้หลังไปเอาคู่สีดำมาดิ มึงแม่งขโมยรองเท้าไอ้กูละเชื่อเลยว่ะกูไม่เคยใส่อย่างนี้เลยนะเว้ยมึงดูดิ
กูก็ไม่เคยทำรองเท้ากูแบบนี้ถึงได้แค่ไหนกูก็ไม่ใส่ลงอ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันมันไปเล่นสองสนามเลยนี่หว่า สนาม
มียาเทียม
ยาเทียมเนี่ยมีเม็ดๆเนี่ย
แล้วก็มีสนามดิน
โหมึงนี่มั่วชิบหายเลยว่ะ กูท้อว่ะอู้ เออเนี่ยมึงดูคู่นี้เนี่ยกูให้คู่นี้มาเนี่ยให้คู่นี้มันไปใส่เนี่ยให้มันยืมไปใส่เนี่ย
ยืมไม่ใส่ได้แต่มึงไปใส่เอาลงขี้ดินงั้นมันจะได้เหรอ
มึงดูดินี่นี่ดูชื่อดิเห็นไหมนะ
เออ
เขามีชงมีชื่อไว้เนี่ยเอาหน้ามานี่มาให้กูฟาดเอาเอาสตาร์ทฟาดหน้าสักทีมามานี่นะ
อี
กูไม่รู้นะถ้าเป็นของมึงกูไม่รู้มึงจะจัดการยังไงแต่ถ้า
ถ้าเป็นมึงมึงทำไง
ถ้าเอาของกูไปกูก็กูขอใส่รองเท้ากูแล้วขย้ำหน้าแค่นั้น กูไม่รู้อันนี้กูรักมากพวกรองเท้า
มึงจะเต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 ะเลยเหรอ
ทั้งเตะทั้งขย้ำอ่ะกูบอกให้
คือเอาไงกูขอนี่เอา
อ่ะเรียกง่ายๆคือเปิดปุ่มเปิดปุ่มดีกว่า
มึงไปนอนไปเดี๋ยวกูสไลด์เข้าหน้ามึงไปหลังไป
ขอ เออไป
แล้วกูจะเอาไปไปนอนตรงหญ้าไปไปนอนตรงหญ้าแล้วกูจะเอาน้ำไปฉีดแล้วกูจะวิ่งแล้วก็สไลด์เข้าหน้ามึงใบแดงไม่มีด้วยอันเนี้ย
อืม
มี
เอาไปทำความสะอาด ไปมึงจัดเลย
เอาให้สะอาดนะ
จัดเลย
ไม่แล้วไปซักกับแฟบมึงไม่ได้เรื่องนะกูบอกให้ละลายพังอีกนะ
ไม่มันซักไฟไม่ได้
เอาน้ำโดนแค่พื้นน่ะ อย่าไปโดนนั้นน่ะเออล้างแค่ข้างนั้นน่ะ สีโคตรเท่อะ
พวกนี้มันต้องเอาไปสปาเท่านั้น
นี่ดูดิเห็นไหม
ไม่งั้นหนังมันจะเสีย ดีนะไม่ใช่ของกูเนี่ย
ถ้าเป็นอะมึงทำไงวะ
โอ้ยกูก็บอกมึงไปแล้วมึงไม่ฟังนี่หว่า
แขวนสตาร์ทไปสนานแล้วด้วยแล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยเปิดกระเป๋าเจอเลยคนแบบนี้วันนี้มึงไม่ต้องกินซุปหม่าล่ากูทำซุปหม่าล่าแดกแล้ว
แจกดีซะด้วย
ไอ้สัสกูเนี่ยกูจะไปซื้อของมาทำซุปหม่าล่ามึงไม่ต้องกิน เอามึงมาดูวิธีการล้างมันอ่ะ
เฮ้ยมามาตัดผมให้มันหน่อยสิวะ
เออแล้วค่อยไปตัดร้านนี่อ๋อมันมีอุปกรณ์เห็นไหมน่ะ อ่ะจัดเลย
อุปกรณ์อะไร
ไม่รู้มันอะเอาเลยตัดเลยเนี่ย
ใช้แค่ปลายแหละ คือมันหนาขนาดไหน
ก็ไม่รู้ว่ามึงไปเหยียบอะไรมามึง
โอ้โหโคตรหนาเลย
โคตรหนามึงดูโอ้โหมึงดูดิเนี่ย
มึงไปเล่นสนามอะไรมัน
ฟาดหน้าแม่งก็ดีไหมเนี่ยเจ็บอะมึงดูปุ่มนี้เนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
มึงก็เคยใส่คู่เนี่ยใช่ไหมล่ะ
เคยเคยแต่กูขอมึงไง
เออมึงไม่ขอเหมือนกันแหละอ้าวอ้าวสอด
เออแต่กูไม่ทำเละไง
เออเออเออ อ๋อ กูจะมึงเห็นแค่ปลายพอเห็นแค่ปลายพอ กูดามหน้าเลยอะนั่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ะมันมันบ่เป็นไชแนลเด้อไอ้บากานี่ โอ้ยโดนโดนหนังไหม
อย่าไปทะลึ่งทำงั้น
เออ เตะรองเท้าเรียนได้ไหม
เตะได้แต่มันไม่ได้ฟิว
ต้องแอคมันต้องแอค
เฮียแม่งไม่ได้ feel ไอ้เหี้ย
ตอนเรียนกูไม่มีหรอกครับสตาร์ท
เฮียไม่มีหรอกไอ้เหี้ยกูเป็นโรงเรียนบ้านนอกไงกูก็เรียนของกูไปอะกูก็เตะเรื่อยเปื่อยบอลน่ะโกบอะโรงเรียนกูยังไม่มีกูต้องถอดรองเท้ามาทำอย่างเงี้ย แต่มึงแม่งดีไงมึงแม่งดีเกินคนแล้ว
มันจะไม่มีแล้วมั้งไม่มีเงินซื้อซะก่อน
มันไม่เออใช่มันไอ้เหี้ยมึงทำอย่างงี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับกูเลยนี่หว่ากูจำได้กูซื้อมาจากไอ้นี่ด้วยฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์รังสิต
ฟิวเจอร์รังสิตด้วยแล้วก็แบบ
อาลิ
โอ้ยไปมึงไปกดกดอย่างนั้นอะกดอย่างนั้นอะวงการฟุตบอลเขาด่ามึงคอมเมนต์ด่ามึงนะชาวเน็ตอะ
อืม หัวมันจะเสีย
มึงไปวางเดี๋ยวมันมันไปวางอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเสียหมดดูดิ เหี้ย วงการกีฬาเขาเล่นงานมึงแน่สมาคมกีฬาเขาไม่เอามึงไว้หรอกถ้ามึงอยู่กรุงเทพอะ แต่เนี่ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ได้เรื่องอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงก็อย่ามืนหลายว่ะเขาไม่มีนะแบบสมาคมกีฬาเนี่ยนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเอาแปรงสีฟันมาทำความสะอาดรองเท้าเนี่ย
มึงสนเหรอ
อ่ะมาดูดิเจมดู
อืม
ถ้าไม่เปิดกระเป๋านี่ไม่รู้เนี่ย
อืม
แล้วไปหลอกย่าอีกว่าไอ้ให้
มันบอกว่าไอ้ให้
อ้าว
ตอนแรกนึกว่าของพี่ไอ้ก็เลยเอามาใส่
อ้าวไม่ใช่ต่อให้ไปของไอ้ไอ้ไอ้มันก็ไม่ได้บอกว่าให้เก็ตไหม
อืม
ทุบแม่งด้วยอะไรดีวะเจมวะ
ขัดยากว่ะ
ขัดยากดิมึงไปเหยียบอย่างนั้นน่ะ
คุณไม่สน
เอาเลยจัดเลยทำให้สะอาดทำให้สะอาดเราค่อยว่ากันไอ้เจมสอนมันในฐานะที่มึงเป็นนักกีฬามืออาชีพสอนมันในการขัดรองเท้า
สอนไปก็เท่านั้นแหละกูไม่อยากสอนคนแบบนี้ปะ
ทำไมวะ
ถ้าสอนอ่ะเริ่มจากการขอเขาก่อนถ้าไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ
ครับ
เข้าใจอยู่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของไอ้แต่มึงไม่ดูตีนเหรอฮะ ควาย เฮ้ยมึงทุเรศจัดเลย
เออ
ไม่มีหัวคิดไม่มีหัวสมองสักอย่าง
มึงอย่าไปทำอย่างนั้นไอ้เนี่ย
มึงใส่ได้อะน่ะ
เออมึงใส่ได้ไหม
ใช่ได้
แล้วเท้าเบอร์อะไร
สิบ
ใช่เหรอ ว่าเหลือด้วยเสมอ
ตีนกับเน่าเหมือนกันใส่เหมือนกันอีก
ฮะ <laughs> ด่ากูปะเนี่ย
ก็ไม่ได้ด่าเอาเอา วันหนึ่งกูให้เลยไม่เสร็จหรอก ขัดอยู่อย่างเงี้ยปัญญาอ่อน จริง
เอ้ย
เขาไม่มีหรอกมันนั่งแง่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 เงี้ยเขาขัดปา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 ดออกหมดแล้ว
ไม่เว้ยถ้าสมมติว่าแบบเออเก็ตนะถ้าแบบเปิดมาแล้วแบบเฮียมันเก็บของกูดีๆอ่ะ
อืม
จะไม่อะไรแล้วแล้วแบบว่าถ้าครูเห็นครูทุบมันอีกนะเอาแบบ
รองเท้าเขาไม่
เอารองเท้าไปใส่กับสมุดอ่ะหนังสืออ่ะมันไม่
เออ
make sense งาน
ถุงเขาก็มี
กูบอกไปแล้วไม่ต้องกินซุปหม่าล่าวันเนี้ย
มึงอะไรนะ
กูบอกไปแล้วแล้วกูจะทำซุปหม่าล่ากินด้วย กูดูใน TikTok มาโคตรน่าอร่อยซุปหม่าล่าเดี๋ยวกูจะไปซื้อที่บิ๊กซีแล้วไม่ต้องแดกกูแดกคนเดียว
อืมกู
ฟาบอยตีด้วยกูไม่ให้แดก มึงด้วยอีกคนนึง
กูไม่กินกูเผ็ด
ไอ้ควายอันนี้หม่าล่าหวาน
<laughs>
เสียหายหลายแสนนะกูบอกกันนะ อะไรแล้วมันแบบหุ้มคอดูดิไอ้เนี่ยจางหายหมดแล้วเนี่ยดูดิเจมเวลากูใส่รองเท้ากูเนี่ยกูจะเปิดอย่างเงี้ยปึ๊บค่อยๆใส่แล้วก็แหวกเงี้ยควายเนี่ยเหยียบส้นชัวร์
อืม
ไหนดูดิได้ยัง เริ่มดีแล้วนี่จะเช็ดด้วยนะพวกอย่างเงี้ย มึงนี่แม่งชอบทำงานสองต่อ ชอบทำงานสองกะไอ้ตัวนี้พอแล้วทุกคนเพราะว่าให้มาดูมันอะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยไอ้หรั่งอะ
อืม
มันไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆแล้วไอ้หรั่งอะ
ไอ้มันน่ารักอะมันน่ารักอยู่มันใช้ง่าย
ไม่น่ารัก
เรื่องอันนี้มันไม่มีขวยคิดเท่าไหร่ไง
อืม
ของคนอื่นอะขอเขาสิเอ้ยพี่รองเท้าใครวะเอ้ยพี่มันนี่เป็นยังไงวะพี่ผมมันยืมได้ไหม
ไม่เวลา เออ ไม่แต่แต่แต่แบบว่ารอบนั้นมันขอไอ้คู่นั้นอะไอ้คู่นั้นอะมันขอ
เออเข้าใจอยู่แต่รอบนี้มันเอาคู่อื่นไปไงไอ้นี่รู้มาก
มึงกะแอคเลยนี่ว่ะ
อืมไอ้เหี้ย
ให้เพื่อนมึงใส่ปะเนี่ย
อืมใส่เอง
ไม่จริงอะมันต้องให้เพื่อนมันใส่แน่นอน
ไม่จริงอ่ะ กูเห็นกูเห็นวิ่งอยู่ในสนามอ่ะเห็นเขียวๆอ่ะ
เออแล้วทำไมเพื่อนมึง
แค่หนูนี่แหละวิ่ง
แล้วทำไมเพื่อนเพื่อนมึงมีคู่เขียวเหมือนกันแบบรุ่นนี้เลย
เพื่อนหนูไม่ได้ใส่
ก็มึงจะมันมึงต้องใส่ มึงจะแอคไปถึงไหน
มึง มึงใส่คนเดียวเลยเหรอทั้งสนามอ่ะ
ไม่หนูใส่เล่นตอนเที่ยงด้วย
มีใครใส่ไหมดัดอ่ะ
นี่
อ๋อมึงเอาไปสองคู่ใช่ไหมแพ้เพิ่มคู่หนึ่งใช่ไหม
ไปคู่เดียวสิ
เรื่องนี้มันเกิดแค่คู่เดียวนะถ้ามึงเอาของกูไปอ่ะบอกมึงไม่ได้เข้าบ้านบอกให้มึงเข้ามากูเปิดปุ่มมึงเข้ามากูเปิดปุ่มอย่างนั้นอ่ะ
ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะเอาไปเอาไปให้เพื่อนมันแบบครบทีมอะทีมมันอะบอลมึงเล่นกี่คนฝั่งละกี่คน
เจ็ดคน
ฝั่งละเจ็ดมันจะหาแบบสรรหาของเราไปให้เพื่อนมันใช้ทั้งหมดเจ็ดคู่
อืม แล้วของกูรองท็อปด้วยของกูนี่สุดๆแล้ว
ไม่รู้ไอ้คู่เนี่ยอย่าให้กูเห็นว่ามึงให้เพื่อนมึงนะอย่าให้กูเห็นนะ
เขาจะให้กูมาแล้วพี่เจฟอ่ะ
เออมึงอย่านะกูบอกก่อนนั่นแหละทุกคนใครแล้วแล้วบอกฝากถึงคนดูด้วยใครแบบอยากได้รถเนี่ยสามคันเอาไปเลยสองพันบาท
เออไม่ขนไป
ยกไป สามคันนะสองพัน
โอเค
ตกคันละห้าร้อย
<laughs> กันละ
ไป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 ล้างเออนั่นแหละล้างไปน้องถูไปถูไป
ขายได้สะอาดควายมีหัวคิดกูไปแล้วกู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 ไม่ชอบเลยป่ะกูไม่ชอบไม่ถูกใจ
ขัดไป